สวัสดีครับวันนี้มาทำการสอนวิธีการประกอบแหวนนะครับ แหวนลูกสูบนี้ก็แบ่งเป็น5ชิ้นนะครับแหวนกำลังอัด2ชิ้นแหวนกวาดน้ำมันอีก2ชิ้นนะครับ แหวนกำลังอัดเนี่ยจะมีทั้งบนและล่างนะครับ ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ตัวบนเนี่ยลักษณะมันก็คือจะเป็นเหลี่ยมๆมองจากมุมด้านข้างนะครับ กล้องคงมองไม่เห็น ส่วนตัวที่2เนี่ย ตรงปีกมันจะเว้านิดนึงนะครับ ถ้าลองสังเกตดูนะครับมันจะเว้าลงไปนิดนึง ลองสังเกตดูนะครับ ตัวที่2เนี่ยให้เอาด้านเว้าเนี่ยขึ้นด้านบนนะครับส่วนตัวที่1เนี่ยให้เอาด้าน ตัวหนังสือขึ้นบน บางรุ่นบางยี่ห้อก็จะบอกแล้วว่าอันนี้คือตัวที่1อันนี้คือตัวที่2นะครับ นี่ก็จะบอกอยู่ว่าตัวที่1ตัวที่2อันนี้ผมเลือกใช้เป็นของ High Speed นะครับ ตัวที่2เนี่ยต้องเอาด้านตัวหนังสือนะครับคว่ำลง แล้วก็ตัวที่1เนี่ย ให้เอา ด้านตัวหนังสือขึ้นนะครับ วิธีการใส่ ก็คือ ใส่แหวนลงไปนะครับ เวลาใส่ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ข้อควรระวังก็คือระวังมันหักนะครับค่อยๆใส่ อันนี้เข้าไปแล้วนะครับ หนึ่งตัว ตัวที่1ก็ใส่ได้เลยนะครับ ตัวที่1จะใส่ง่ายกว่าตัวที่2แล้วก็ผมมีวิธีเช็คนะครับถ้าสมมุติรถใช้ไปนานๆแล้วหรือมาทำเครื่องแล้วอยากจะรู้ว่า หลวมไม่หลวมนะครับ ก็คือให้เอาแหวนเนี่ยใส่เข้าไปในกระบอกสูบเลย เนี่ยพอใส่เข้าไปปุ๊บร่องมันจะต้อง ห่างกันแค่ นิดเดียวนะครับ ไม่ถึงมิล นี่กล้องเห็นไหม นะครับประมาณนี้ เนี่ยครับ อันนี้คือถือว่าฟิตนะครับ ถ้าใส่แล้วห่าง น้อยห่างมากแล้วแต่ท่านจะพิจารณานะครับ ถ้าห่างมากผมแนะนำครับฟิตดีกว่าคว้านดีกว่า นี่นะครับ แล้วก็ ใส่แหวนกวาดน้ำมันจะใส่ง่ายนะครับไม่ต้องกลัวอะไรมากมันไม่หักเพราะมันนุ่ม ใส่ก็อย่าให้ร่องมันเกยกันนะครับ ให้มันวิ่งมาชนกัน ลักษณะ อย่างนี้นะครับ นี่ แล้วก็ใส่ แหวน ตัวต่อไปเข้าไป แหวนมัน ค่อนข้างนิ่มนะครับ ตัวนี้นี่ จะบิดจะพับอะง่ายกว่านะครับ ตัวนี้ต้องระวังเป็นพิเศษหน่อย แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ นี่ตกร่องผิด ให้ประกบกันทั้งบนและล่างนะครับ นี่ก็จะออกมาเป็นลักษณะหน้าตา แบบนี้นะครับ แหวนกวาดน้ำมันก็ ให้แหวนบางประกบแหวนสปริงนะครับ แล้วก็เวลาใส่เข้าไป <coughs> ใส่เข้าไปในเครื่องนะครับ ทิปเล็กๆก็คือลูกสูบเนี่ย หัวเทียนอยู่ฝั่งไหนอะแหวนอย่าหันไปทางนั้นนะครับ ให้หันขึ้น อีกตัวนึงก็หันให้มันเฉียง แต่อย่าหันเจอกันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ผิดวิธี ให้ตัวใดตัวหนึ่งหันขึ้นข้างบนเลย ง่ายดีนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งก็เฉียงมา แล้วแต่ท่านเลย แต่อย่าให้แหวนเนี่ยคว่ำลงด้วย คว่ำลงอยู่ ล่างนะครับ เพราะเวลาน้ำมันมันมากองข้างล่างแล้วสตาร์ทช่วงสตาร์ทใหม่ๆหรือจอดนานๆ ควันขาวจะออกนะครับ คือให้มันอยู่ลักษณะด้านข้างขึ้นบน ยังไงก็แล้วแต่ท่านตามความสะดวกนะครับ